พี่น้อง มื้อนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกคือเก่าเด้อครับ คันนี้ มื้อนี้มีรีโวนะครับ บ่แม่นรีโวดอก วีโก้ วีโก้ โตโฉมสุดท้ายนะครับ ปี 2015 เด้พี่น้อง บ่แม่นปี 11 12 นะครับ คันนี้เป็นปี 2015 ตัวสุดท้าย คาบเกี่ยวกันกับรีโวนะครับ เป็นเครื่อง 2005 สมาร์ทแคป ได้ตัว E นะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เด้พี่น้อง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาเบิ่งสีสันรอบๆ คัน ได้รถสีเทานะครับ สีเทาสวยๆ เลยนะครับ สีสันเงา สภาพคือเก็บงานให้เรียบร้อย พร้อมใช้ บ่แม่นพร้อมซ่อมนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ภาษีก็ 68 นะครับ ล้อแม็กขอบ 18 ไอ้ขอบ 17 ขอบ 17 หรือ 18 อ่ะ เอาขอบ 18 นี่ล่ะ เอาอันนี่รอบๆ มาเบิ่งรอบๆ สีสันสวยงามนะครับ มาเบิ่งรอบๆ เลยนะครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆ กัน รถหน้าตาเดิม เดิมทุกเม็ดนะครับ พี่น้องนะครับ เดิมๆ เลยครับ หน้าเดิม ท้ายเดิม ข้างเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ สีสันรอบๆ สีเทา สีนี่ก็มีส่วนหน่อยนะครับ มีส่วนหน่อยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เบิ่งภายในเอานะครับ ภายในสวยเลยพี่น้องนะครับ รถภายในสวยมากเลยนะครับ สวยสะอาดนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีนะครับ เลขไมล์วิ่งมา 200,000 นิดหน่อยนะครับ เล่นมา 200,000 นิดหน่อยนะครับผมนะครับ ภายในนี่ผมว่ามัน ผมให้ไปเลย 90% สวยใสสะอาดน่าใช้มากนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ คันนี้ได้ปี 2015 แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ รถก็มีจัดทรงให้นิดหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ จัดทรงโหลดเตี้ยนิดๆ นะครับ พอสวยงามนะครับ พอสวยงามนะครับ ล้อแม็กขอบ น่าจะขอบ 18 นะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ อันนี้นะครับ พามาชมห้องเครื่องนะครับ สีสันได้ทำการขัดสีให้นะครับ ขัดสีลงเงาให้แบบสวยๆ เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะพี่น้องนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ อันนี้มีอยู่นะครับ บ่ได้เอาใส่นะครับ ถอดออกล้างทำความสะอาดให้นะครับ หน้าตาเดิม คานเดิมนะครับ ทุกอย่างจุดเม็ดสปอตต่างๆ มีครบเบิดนะครับ เดิมๆ เลยนะครับ ซอกซุ้มนะครับ เดิมๆ เลยนะครับผม ได้เครื่องยนต์ 2,500 ยอดฮิตยอดประหยัดนะครับ ไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟออกสีขาวนะครับ รถสวยพี่น้อง ในราคานะครับ ผมให้ไปในราคา 279,000 นะครับ พี่น้องคิดว่าถืกคิดว่าแพงพิจารณาเอานะครับ กับรถสภาพพร้อมใช้งาน รถไม่มีตำหนินะครับบ่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ รายละเอียดทางร้านเฮาจัดการให้เรียบร้อยคันนี้นะครับ ออกรถต้องมีดาวน์นะครับ เครดิตใสๆก็ออกได้นะครับ แต่ต้องมีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 นะครับสิผ่อนอยู่ประมาณ 72 งวด ค่างวดอยู่ประมาณ 5,000 แต่ต้องดาวน์ด้วยพี่น้องนะครับ ดาวน์หน่อยดาวน์หลายอยู่กับเครดิตเฮานะครับ ซื้อรถหรือจะตัดสดก็ได้นะครับ ก็ไม่คิดแวตเพิ่มนะครับ ฝากไปกันนะครับ รีโวไอวีโก้นะครับ ปี 2015 สมาร์ทแคปตัว E นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือสนใจสายด่วนมาหาผมที่เบอร์โทร 065 089 6968 ครับ ผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ